จิ้มโบครั้งแรก 100 unit ตอนอายุ 40 เห็นผลไหมคะ ส่วนใหญ่เกือบจะ 100% ในอายุ 40 จิ้มโบเห็นผลค่ะ เหตุผลเพราะว่าผิวคุณก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอายุ 60 แล้วเป็น 60 ที่ผิวเหี่ยว ผิวหย่อนคล้อย ผิวมีริ้วรอยเล็กๆ เวลาพยายามเลิกคิ้วมันจะมีเส้นๆ นั่นแปลว่ากล้ามเนื้อคุณไม่มีแรงในการพยุงผิวจะต้องเลิกคิ้วและผิวคุณเริ่มบางมากๆ ไม่มีแรงของผิวหนังในการดึง แล้วถ้าคุณไปฉีด botox ตอนอายุ 60 และมีสิ่งที่หมอพูดไว้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณจะไม่ค่อยเห็นผล แต่มีโอกาสที่เปลือกตาจะตกคิ้วจะตกได้ ดังนั้นการที่จะฉีด botox ให้เห็นผล 1. จะต้องฉีดให้โดนกล้ามเนื้อที่ถูกต้อง 2. จะต้องเลือกเคสที่ฉีดที่เหมาะสม ผิวไม่ได้เหี่ยวจนเกินไป ถ้ามีเทคนิคที่ดี ซึ่งในวัย 40 บวกอะผิวเรียกว่าไม่ได้แย่จนเกินไป ดังนั้นวัย 40 บวก ฉีดน้องโบเห็นผลแน่นอนค่ะ